การมุดนี่ครับ เอ่อระวังหลายอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็น หนามนะครับ หนามมดแดงแตนนะครับ เอ่อ แล้วก็กับระเบิดนะครับ กับระเบิดก็มีนะครับกับระเบิดอันตรายนะครับ เอาเอา โอ้ บ่มาครับขานี่ <laughs>
ผมนำกองบ่ได้
สวัสดีครับข้าวก่ำ Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ ลำน้ำเสียวนะครับ สิพาพี่น้องมานี่ละอาวุธครับ เสียมนะครับด้ามยาวๆ กับไม้ขั้นกอนะครับ นี่เลย ครับผม อาวุธแบบนี้ พามาหาหน่อไม้นะครับ มาครับพี่เขยกับพี่สาวนะครับ สองเท่า
สวัสดีครับ
เออพามากับเซียนเจ้าของพื้นที่นะครับ มื้อนี้ ห่อเข่ามานำห่อเข่ากับกล้วยทอด <laughs> ไปนะครับไปหาหน่อไม้นี่นะครับปลาข้างหลังนี่นี่เป็นลำน้ำเสียวนะครับนี่ลำน้ำเสียวแต่ว่า เอ่อแห้งนะครับเป็น ภาษาเพิ่นเกินว่าแบบขาดข้อนะครับ ย่างขามได้สบายเลยนะครับนี่เป็นลำน้ำเสียวเนาะแห้งแล้งนะครับปีนี้ข้างหลังน่ะเป็นเป็นดอนนะครับเป็นปลา กอไผ่นะครับเป็นปลาหน่อไม้กวางไงนะครับผมขันแม่นมากผมไม่เคยมากอาจสิหลงได้นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปน้ำกันนะครับหาหน่อไม้ไป โอ้ยมีกันสิบาทสองบาทนั่นตัวก็พอได้กินนั่นล่ะ เออ เนี่ยครับ เป็น <laughs> ลำน้ำเสียวนะครับ เป็นแม่น้ำเสียวนี่คือกิ้วกิ้วถึงขนาดนี้นะครับ <laughs> ทั้งนี้นี่เป็น สิขึ้นไปทางอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ฝั่งทางนี้สิลงไป อ่า ไปต่อกันกับมุ่นนะครับ ลงเขื่อนราศีนะครับแต่ว่าอีกไกลอยู่ครับอีกประมาณจักเป็นสิบกิโลพุ่นละครับสิบยี่สิบโลได้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ประมาณจัก สามสิบโลพุ่นละครับจังหวัดอำเภอสุวรรณภูมินะครับแต่ว่านี่ช่วงของ อำเภอโพนทรายนะครับ <laughs> น้ำพอดีนะครับพี่น้อง ย่างขามได้สบายนะครับ พี่สาวก็พี่เขยไปแล้วครับผม ดีอยู่นะครับ บ่แดด แต่ว่าช่วงถ้าน้ำขึ้นนะครับถ้าน้ำ ถ้าน้ำขึ้นเป็นหนาน้ำหลากนี่กับพี่แล้วครับ ก็คือ มิดเลยครับต้นไม้แถวเนี้ย <laughs> แห้งแล้งนะครับปีนี้ โอ้ นี่แหละครับ ทางเอียงอ้อหวานนี่ คักล่ะครับ ข้างล่างพวกมันเป็นหูเหว เออ เทือสีได้เทละนอ ไป นี่นี่ โอ้ บ่มาครับขานี่ <laughs> โอ้ย ตายของ เอ้า นั่น ที่เคยพ่ออีกแล้วครับ ผมก็บ่ค่อยเซียนปานใดนะครับ แต่ว่าโอ้ยนี่ห้อยห้อยเพิ่นสับใหม่ๆนะครับ นี่ครับ หมู่ เขาเจ้ามาหาก่อนนะครับ ชาวบ้านเฮือนนี่แหละครับนี่ครับห้อยเพิ่นเนาะ ประมาณจักสองสามมือได้นะครับนี่เอาง่ายๆว่า พ่นดินมาบ่ได้เลยนะครับเนาะเสร็จเลย นะครับ นี่ครับ พี่เคยพ่ออยู่แล้วครับ อุ้ยตัวนี้คือขึ้นเอ้าเพิ่นมาสับนอนนี่เพิ่นคือบ่เห็นนอน อุ้ยนี่ นี่นะครับเป็นนอนนั่งดินนะครับ นอนนั่งดินห้องพี่เคย พ่อนะครับโดยนอนใหญ่อยู่ครับนี่ นี่นี่อันนึงครับ เนี่ยอันนี้อันนี้ ผมพ่อเองครับตัวนี้ เอาเอา นี่นะครับ วิถีชีวิตอีสานนะครับนี่ ปอกออกกับสีเหลือท่อนิ้วมือนี่นะ <laughs> นั่นเขาไม่เคยนะครับ ใหญ่เลยครับฟังทั้งนั้น เป็นนอนนั่งดินพ่นขึ้นมาเลยครับ นอใหญ่นะครับผม โอ้นี่จังเป็นของแท้นะครับแต่ว่าเขาต้องขุดลงไปอีกจังหน่อยนะครับจังสีได้แบบขันเขาสับเทิงเลยนี่ ก็สีได้อ่อนโพดนะครับต้อง ขวดลงไปข้างล่างน้ำจังหน่อยนะครับเพื่อสีได้เงาๆ เอาละครับ นี่แหละครับงัดทางงัดครับ <laughs> โอ้ตัวนี้เนาะใหญ่นะครับตัวนี้โอ้ยโอเคเลยครับตัวนี้ พออุ้มหนึ่งแล้วครับนี่ คิดว่าอยู่ในนี่สิมีนะครับมุด ไปล่ะ ซองนะครับ หาหน่อไม้นี่ ต้องช้าๆใจเย็นๆนะครับ ต้องก้มซอง มันก็สิมีของ มีไส้ <laughs> ของซื้อนะครับบ่แม่นมีของมีไส้ของคือหมายถึงว่าน้ำนี่นะครับน้ำ น้ำเกาะน้ำของนะครับ ผมก็ซองอยู่ครับแต่ว่า ยังบ่ทันได้เห็นจักแบบ จักนอเลยนะครับเนาะ มีแต่พี่เคยเพิ่นใดนะครับ ซองเบิ่งแล้วกะ เงานี่ก็บ่มีนะครับ ไป คันฮ้อนนี่ก็พอแห้งนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีเสบียงอยู่ครับ ห่อข้าวกับกล้วยทอด <laughs> กะห่อกล้วยทอดมานะครับซื้อกล้วยทอดมาเศร้าบาทนะครับแล้วก็ เอาข้าวเหนียวมานะครับ กล้วยทอดเบิดก็สิได้กินข้าวในดอกแล้วผมว่า แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับลางเทื่อก็สิมีมิมนะครับมีมิมมีงูนะครับ คันทำแบบโหกแห้งๆเอ่อบางเทื่อก็สิอยู่กลางกอนะครับ ไปพี่สาวอื่นนะครับ พี่สาวเรามีตั้งแต่ไอ้ตัวขั้นกอนะครับ แต่ว่าเราบ่มีเสียมนะครับ ไป นี่เลยครับ ไปล่ะ เฮ้ย โอ้คือตาดีเถอะ
นี่แม่หน่อไม้แหมไล่ๆแหม้
โอ เฮ้ย เอา ใส่หน่อไม้ ใส่
นี่
โอ้คนอยากลี่เนี่ยนะครับบ่สังเกตบ่เห็นนะครับ ต้องสังเกต โอ้
คือจับยากเลยบัด
ตัวนี้คือองศาบ่ได้นะครับ
มันอยู่ในหลืบ
ถือ ถือว่างสนุกนะครับ <laughs> มีงานหนึ่งว่าว่างสนุกนะครับองศาบ่ได้นะครับอาจจะแปรมุนนะครับนอนนี่ เออแต่ก็พอได้อยู่ครับ โอ้มันมีมีนอขึ้นอยู่กลางก็มี นะครับ นี่ ได้แล้วครับ คือแล้ว มีเอ่อหน่อไม้นะครับขึ้นลักษณะนี่ก็มีนะครับขึ้นกลางกอนะครับแต่ว่าตอนขึ้นที่แรกนะบ่เห็นนะครับเพราะว่าบัง แต่ว่าเขามาโผล่อยู่กลางกอนะครับเป็นสองยอดเลยครับ ต้อง สังเกตดีๆนะครับยังเห็นโอ้แต่ว่าตัวนี้ก็คือแน่นหนาอยู่ครับต้องใช้เวลาพักหนึ่งนะครับจังสิสามารถเอาได้ นี่เป็น ตัวนี้ถือว่างสนุกบักคักเลยครับตัวนี้ซับแล้วนะครับแต่ว่าออกมาบ่ได้ก็ต้อง ใส่ความพยายามนะครับ <laughs> พี่สาวนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็คือ หนอใหญ่พอสมควรนะครับยาวพร้อมนะครับ ครับผม นี่นะครับผมนั่งอยู่ อีกอุ้มนึงครับ กำลังซองหาอยู่พี่เขยก็งัดอยู่พุ่นนะครับแต่ว่าผมตาบ่ค่อยดีนะครับ <laughs> บ่ค่อยเซียนต่อพุ่นเนาะเห็นอยู่ครับนอนนึงนี่อยู่กลางกอพุ่นนะครับเป็นหยอดปงขึ้นมาเนาะแต่ว่า อยู่ข้างในพร้อมนะครับ แต่ว่าการหมุนนี่ก็ต้องระวังเลยนะครับเนาะการมุดนี่ครับ เอ่อระวังหลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็น หนามนะครับ หนามมดแดงแตนนะครับ เอ่อ แล้วก็กับระเบิดนะครับ กับระเบิดก็มีนะครับกับระเบิดอันตรายนะครับบางเทื่อนี่มันจะเป็นผู้ยูขึ้นยุงสินะครับ เนี่ยครับเป็นผู้ยูขึ้นไปยุงสิ ตัวนี้ต้องอันตรายนะครับต้องเบิ่งดีๆนะครับผม เพราะว่าหาเขาก้มข้านไปสินะครับลักษณะการเขาก้มข้านไปนี่ มือคมลงนี่พอดีเลยครับมันสิเปรตขึ้นในงามมือนะครับต้องระวังนะครับ นี่ อันตรายนะครับกับระเบิด เลี้ยงเออนะครับ <laughs> ต้องระวังนะครับ <laughs> พอแล้วครับอันนี้ พอเองนะครับเนาะนี่แหละคือละ <laughs> คือมันมันมันสีไอ้ย่อเข้ามาบ่ได้นะครับ เอ่อถ้าพอมันก็ มันสิมีการค้านเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าฉะนั้นเราต้องระวังนะครับกับระเบิดนะครับ นี่ เพราะว่าบ่เข้าไผออกไผนะครับ น้ำกินที่ห่อมาอาจสิเบิดก็ได้ครับ หลัง <laughs> เนี่ยครับ พอนอที่แบบโผล่ขึ้นกลางกอนะครับ ผมสีหากันเลยครับ โอ้เห็นแล้ว เนี่ยครับ พี่สาวก็ไปไกลแล้วนะครับโอ้ได้ ได้สองท่อนเลยครับตัวนี้ นี่ครับ แต่ว่าพี่เคยเพิ่น ในเครื่องกระสอบแล้วล่ะครับแต่ว่าผมเขาก็พอ <laughs> ครับผม เมื่อยแล้วครับ มุนหน้ามุนหลังเนาะ เติมพลังกันครับ <laughs> พี่เคยกับพี่สาวกับมุดหาอยู่ แดดเริ่มออกแล้วครับ เพราะมันสิขึ้น พอผลไม้นะครับพี่สาวพอผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็น บักกล้วยน้อยนะครับไปเบิ่งน้ำ หน่วยดิบมันบ่นี่
ครับ
โอ้หน่วยดิบ
นี่สุก
เป็นบักกล้วยน้อยโอ้นี่หน่วยสุกนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ นี่นะครับบักกล้วยน้อยนะ นี่ บักกล้วยน้อยนะครับ อืม รสชาติเป็น เป็นจังไหนหวานหวาน หวานหวานหอมหอมสมสม นี่นะครับ ผล บักกล้วยน้อยนะครับ อืม อันนี้เป็นต้นบักกล้วยน้อยบ่เล่นบ่นี่
แม่นจะเป็นเครือนี่แม่นไปเบิดละต้นหนึ่งในช่วงหัวนี่
อืม นั่น อืม เนี่ยครับ บักกล้วยหน่อย แต่มันกับบ่มีอันนี้ให้กินหรอกครับแต่ว่าเป็นสมๆนะครับต้องกินกับพริกเกลือนี่ก็ได้เนาะ เป็นหวานๆนะครับ นี่ครับ นะครับแบบฉบับอีสานบ้านเฮานะครับ ผมจะเอาไปในอุ้มนี้นะครับ นี่ครับผลงาน อันนี้โบเกียวกับ พี่เขยนะครับ โบเกียวกับพี่สาว ได้ อ้าวน้อยใหญ่มาไทยนี่ ได้ พอแกงนะครับ ผมจะเข้าไปในอุ้มนี้ร่องมึงนะครับเนาะ แต่ว่า ไอ้นี่ก็เซลไปนี้ก่อนนะครับห่อเข่า ไป บางเทื่อมันก็จำเป็นต้องคานนะครับ นี่แหละคือเหตุผล เฮ้ย เมื่อยแล้วพี่น้อง นะครับ มาพอ อุปกรณ์ ดักกุ้งนะครับ อ่าบ่แมนนะครับแมนบ่แมนดอกครับ <laughs> อาจจะเป็นอุปกรณ์ดักปลานะครับ เป็นอุปกรณ์ดักปลาของอ่า นายพรานเพิ่นนะครับเพิ่นห้อยไว้ นำต้นไม้นะครับมุดไปมุดมากับมะโพนะครับ อันนี้เป็นตุ่ม ดักปลา อาจสิตอนน้ำหลายๆพุ่นละครับนี่เราเพิ่นเบาขึ้นเมื่อบ้านเนาะเพิ่นเลยแขวนไว้นะครับ นี่ครับเป็นตุ่มดักปลาของ ชาวบ้านเพิ่นสิมาเพิ่นมาแขวนไว้นะครับ ไป ครับ นี่ มุดไปมุดมากอะมาพอนะครับ อันนี้เป็น แนวแขนห่อเข่านะครับ คันผมมาพอห่อเข่าก็สิพอดีแหละครับแต่ว่าตอนนี้เห็นแต่แนวแขนห่อเข่าบ่มี <laughs> เป็นอ่า น่าสิเป็นอ่า คนคนเลี้ยงงัวนะครับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเพิ่นสิเอาห่อเข่ามาแขวนไว้นะครับเป็นโอ้ยเนาะสมัย สมัยนี้สิบ่ใครมีนะครับนี่สิมีแต่น้ำดอนเนาะ เป็นตะขอแขนห่อเข่านะครับ หิวเข่าพอดีเนาะกล้วยทอดเบิดนะครับ แต่ว่าบ่มีห่อเข่าอยู่นี่กันมีก็พอดีแล้วครับ <laughs> อ่านะครับ พ่อแล้วครับฝนไหลแล้วครับเนาะ เป็นหบมืดมาแล้วครับ กล้วยทอดกับเบิดนะครับบ่คู่กันซื้อเศร้ามาเศร้าบาทนะครับคนสี่คน นี่นะครับของผม ก็เบิ่งครับ ผมได้ครับมือกล่องคนนะครับ นี่เลยครับผม
แม่นอยู่บ่
เอา <laughs> เนี่ยครับ ได้เกือบบ่อแกงนะครับตัวนี้ของพี่เคยเพิ่นโอ้ยนะครับเกือบ เครื่องกระสอบนะครับนั่นของพี่สาวนะครับ
เบาๆเบาๆ
เออเบาๆนะครับ ไปนะครับผมเมื่อแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องข้าวก่ำ Channel ในเด้อเดี๋ยวสีผ้าพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็ เดินทางลำบากกันตีเข้าป่าลงน้ำแน่นะครับเนาะ หาอยากหากินกันไปนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ